แบบนี้
หักแบบใด
ก็
เออ ถอด
หมุนอันนี้ออก
เออหมุนตัวนี้ออก
หมุนตัวนี้ออก นี่
เออ
หมุนตัวนี้ออก แล้วก็เอา
หมุน เอา
กรรไกรตัด
กรรไกรตัดแงบออกเลย
ตัดออก
ปึ๊บปึ๊บ
ตัดออก แล้วก็รูดมันลง
วิธีซ่อมที่ดักกุ้ง
รูดมันลงแบบนี้
รูดลงปึ๊บ
รูดลง รูดลงแล้วก็อันนี้ออก แล้วก็พับมันลงอย่างนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วก็เอาลวด ร้อย รูนี่ รูนี่ รูนี่
ร้อยร้อย ในรอบเลย
ร้อยให้ครบทุกอัน ร้อยให้ครบ แล้วก็เอาพลาสติก อันนี้ของมันมา มันจะมีรูที่ว่าให้เราพับลวดลงอยู่ นี่ใส่ มันจะมีล็อกของมันอยู่นี่ จับลงล็อก จับลงล็อก นี่ เรียบร้อย แล้วก็ บิดลวด มันจะมีรูล็อกลวดลงมาลงข้างล่างอยู่ จะได้ประกอบเนี่ย
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รูดอันนี้ขึ้น
ปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็เอานี้หมุนใส่เหมือนเดิม
ปึ๊บ
แล้วก็เย็บตัวที่เราตัด
เออ แค่นี้กันก็รู้ว่าเนาะ
แค่นี้ เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วก็ประกอบคืนแค่นี้ละ
แค่นี้แหละ